อ่ามาแล้วครับ
นี่ ได้ยินเสียงแล้วเมื่อกี้นี้ มาได้สัญญาณบางอย่าง ใช่ไหม นี่ค่อยๆสายไปนะนี่
โอเคครับ
แค่นี้นะครับ อ่าตอนนี้ก็
อันนี้ดูเลยสามสิบห้าครับ
เออสัญญาณก็มานะเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วครับ นี่แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับ อ่าประมาณสามสิบห้านะครับนี่ครับ อ่าของมุกดาหารนะครับ นี่
จากนั้นเราก็
ตำแหน่งอาจารย์ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าครับ ก็สวัสดีนะครับก็วันนี้นะครับ ผมก็จะพานะอัน เพื่อนๆนะครับมา ดูนะครับทีวีไปว่าไม่มีสัญญาณนะครับนี่ครับ ก็คือจานใบนี้นะครับ เห็นบอกว่าเจ้าของบ้านเขาเอามาติดเองนะครับ แล้วก็มัน หาสัญญาณไม่ไม่เจอนะครับเนี่ย เป็นจานใบใบใหญ่นะครับนี่ครับ เพราะว่าอันเขามาติดตั้งแล้วหาสัญญาณไม่เจอเนี่ย ฮะ เออเดี๋ยวไปจานนี่พี่ เดี๋ยวเล่าติดเอามาเล่า ดูสัญญาณ
มันเบิดมันเบิดรุ่นมันบอก
จาก
ติดเองวะ
เออเราติดเอง ปรับจุดใหม่แล้ว
อ๋อติดมาแล้ว
อ่า
พระเครื่องนี่แหละ
ได้แล้วครับ
พระเครื่องนี่แหละ อันนี้ฮะก็เอามาบ่ทันได้ติดหยังเลย
โอ้
นั่นคือกันแต่ว่า
อันนี้ อันนี้ซุปนี่เพิ่นเอามาแต่หน้า
มันก็ ถ้าจะเบิ่งสองจุดบ่ครับสองจุดเฮาก็ต้องอันซื้อซื้อหัวมาใส่ สองจุดเบิ่งเบิ่งเบิ่งได้สองหม่องนะครับ
นี่คือผลลัพธ์
เออ ต้องเปลี่ยนโห เดี๋ยวต้องไปเช็คเบิ่งโหก่อนว่ามันมีจุดหนึ่งหรือสองจุดนะ
อืมหัวจานดาวเทียมมาติ
ครับหัวใจ
อันอันเพิ่นคือออกเพิ่นซื้อต่อเข้ามา
อืม
มันมีตีรีอยู่เพิ่นค้นมาใหม่อีก
ครับ
มีแต่จานบัดนี้
อ่า ต้องปรับจุดใหม่แล้วมันบ่ได้สัญญาณ
ครับ อ่าได้สัญญาณแล้ว
ซื้อสองโหรถมาเสียบนั่นตัวนึงก็เบิ่งเครื่องตัวนึงก็เบิ่ง
อืม แต่ว่าเบิ่งสองโหก็
อ่า
เบิ่งได้เครื่องนี้ก็เบิ่งได้เครื่องนี้ก็เบิ่งได้นะครับ
อืม
อิสระแล้วนะ เบิ่งไผเบิ่งมันนะนะ ได้แค่เดียวอืม
มันนี่ บันไดที่เริ่มเลยเนาะที่เครื่องมัน
มีนะอยู่นี่คือเสียเอาเครื่องวัดมา
ไม่เอาเลย
เออครับกระเจ อุปกรณ์
ว่ามันอยู่แต่ละ
ผมได้อยู่ครับผมก็มี
เออ
ครับ
ได้ละ
เดี๋ยวอันอันคุยคุยคุยเอา คุยแล้วได้อยู่ โอ้บรรยากาศก็แดดจักหน่อยครับเนี่ยครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงครับ ช่วงนี้ก็แดด อืม ถ่ายก็แน่นหนาอยู่ เออลองปรับนะครับเนี่ย
อ๋ออากาศดีนะที่แดนครับ
โอ้สองสองสองเกียวเขาได้อยู่บ่
ได้ได้อยู่
เดี๋ยวสองสองเกียวโอ้สายเก่ามันก็มีอยู่
สามไปเสียงอีกหน่อยเนาะ ดีอยู่
เดี๋ยวเบิ่งนี่สองจุดบ่นะ โอ้จุดเดียวเนาะ
เยอะ เยอะ เออ
ห้าร้อยเก้าสิบเนาะโอ้วันเฮา
เออ กับสายเด้สายตัวอีเนาะ อ๋อสายยาวอยู่นี่
อืม สายเก่าบ่ โอเคครับเดี๋ยวผมมัน เตรียมอุปกรณ์นะก่อนครับอุปกรณ์นั้นจะมาเนี่ยครับ มาขันนะครับ ขันแล้วก็ปรับใหม่นะครับ ให้มันได้สัญญาณนะครับโอเค
เยอะเลย
ฮะ
พูดว่าเข้า
ไปแล้ว
เข้าอยู่ ไหมเนาะ
เงียบเนาะ นี่ครับ ตอนนี้กำลังกัน ยึดยึดเสาให้แน่นนะครับเนี่ย
ไปละ
โอเคมันแน่นแล้วเนาะ
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ยึดเสาให้แน่นแล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับ ปรับหน้าจานนะครับนี่ครับขั้นตอนต่อไป ก็ เราก็ต้องใช้ กระแจเนาะเบอร์อะไรวะ เบอร์สิบสิบสามเนาะสิบสามก็เบอร์ เบอร์พล
โอ้สิบเจ็ด
ลืม เบอร์แปดบอก
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด
เออเบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์สิบสามนะครับ อ่า
ไข่โคง
ไขควง
น้อยยังแค่ เปี้ย ไข่โคงไฟ
อ่ะ นี่ไขควงวัดไฟ อืม นะไขควงเนี้ย คลิปนี้ก็อาจจะ สียาวหน่อยนึงนะครับคือ ไม่ได้ตัดต่อนะ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายคลิปก็อาจจะ ช้านิดนิดนิดหน่อยนะครับคือคนคนเดียวทำนะ <laughs> อีกคนนึง นี่ อีกคนนึงจับกล้อง นี่แหละ เพื่อที่ถ่ายแต่ละคลิปได้ก็โอ้
โอ้โห โอ้เป็นเรื่อง
อ่า
โอ้ ไงวะ อย่างเงี้ย
เพื่อที่ถ่ายคลิปแต่ละคลิปก็ต้องด้วยความลำบากนะครับก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
เนี่ยเนี่ยลึก
อืม อันนี้ก็
เอา
อ่าโอ้
ไอติมลงท่านเขา
อืม ลงทานบ่ครับ
มาฮือหอทื่อนอดซ่านมีตัวเลอะฮือเบิกคู่ก้น
อ๋อ อืม บุญกฐินเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
โอ้
มันกระถิน
อือฮึ
โอ้ถึงไม่ได้แล้ว
วัดนี่มัน เข้ากับบรรยากาศ โอ้ ร้อน
โอ้โห
อืม อืม
สายมาวัดนะ
อืม
สายผมมากเลยพ่อ ที่สองมันเนาะ
สายบ่เด้ อ่ะ นี่
ออกแค่ทาง เดี๋ยว
อืม ขั้นตอนต่อไปก็คืออันวัดเนาะ หาสัญญาณนะครับนะครับ จะ
เชิงว่า
นี่ครับ ก็จะมีเครื่องวัดนะครับ ก็สะดวกนะครับตอนนี้ เราไม่ต้องไปดูที่เป็นทีวีนะครับ วัดตรงนี้ถ้าตรงนี้มีสัญญาณเราก็ สามารถดูได้นะครับ
เบอร์สิบสาม อาจจะเจอร่างน้อย
เบอร์สิบสาม สิบสาม
มาเลยมาเลย
อ่า อ่า เออ อัน ตัวนี้นะครับ เป็น เป็นเครื่องวัดเนาะ อันเครื่องวัดนี้เรา เราก็ต้อง ตั้งไปที่อัน ระบบ c band นะครับ เราจะหา ของ ระบบ c band เราก็ตั้งค่าไปนะครับ อ่า ตอนนี้ อ่า เป็น c band แล้วนะครับ เป็น c band เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เราก็เปิด เปิดช่องแล้วก็ อ่า ผมหา ที่ ที่ช่องหนึ่งนะครับ มันเป็นช่อง ที วี ห้า นะครับ เอช ดี นะครับ แล้วเราก็กด info ดูนะครับ นี่ ถ้ามันมีสัญญาณมันก็ จะแสดงเป็น อันเปอร์เซ็นต์นะครับ มีแถบสีเขียวนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีสัญญาณนะครับนะครับ มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แดดมันจ้านะครับ นี่ดูตัวนี้ก็ได้ครับ ยัง ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ครับนี่ พี ศูนย์ศูนย์ กำลังอันนี้ขันนะครับ อ่า สายเคียงมือ
อันนี้ก็
เออเฮาอัน ปรับหน้าจานก็คืออันทิศตะวัน ตกเฉียงใต้เนาะอ่าทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าสองร้อยสี่สิบ อ่าแล้วก็มุมก้มเงยก็ สามสิบห้านะครับ ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ หรือว่าอ่า อีกเทคนิคหนึ่งเนาะ เราก็สังเกตนะครับ จานเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับนี่ เพื่อนบ้านเขาหันไปไปทางไหนเราก็หันหันตามนะครับ อ่าก็จะเป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าเราก็ สายไปเรื่อยแล้วหาสัญญาณแล้วมัน
งั้นก็
อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับ แล้วแต่จานนะครับ แล้วแต่จังหวัด บางจานก็
โอ้
มันก็
ถอนตี
ถ้าจานมันเก่ามันก็อันพวก
ขึ้นสนิมเนาะ
เออหาคืนหาเผลออาจจะสัญญาณมันอ่อนนะครับ มีส่วน ขึ้นสนิม
แล้วกี่โมงวะ
สัญญาณอันนี้ สนิมขึ้น อืมน้ำตาลแล้วอืม ขายตัวนี้
อืม
โอ้เครื่องวัดตกนะ
อ่า ลงมาแล้ว วันนี้ก็
เออ
โอ้เข็มทิศแล้วก็ สามสิบห้านะ
ใช่ไหม
วัด
อืม นี่ครับถ้ามีอุปกรณ์พวก ช่วยนะครับมันก็จะทำงานด้วยเงิน เร็ว เร็วขึ้นเนาะหาง่ายขึ้นนะครับ angle นะครับ angle วัดนะ วัดองศานะครับ
วัด องศา
อ่าก็
สามสิบห้านะครับนี่ครับ
มุกดาหารก็สามสิบห้าครับประมาณนี้นะครับสามสิบห้านะ
อ่าจากนั้นเราก็ใส่เลย
อ่า
อ่ามาแล้วครับ
นี่ นี่ยินเสียงแล้วเมื่อกี้นี้ มาได้สัญญาณบางอย่างนี้ ใช่ไหม นี่ค่อยๆสายไปนะนี่
โอเคครับ
แค่นี้นะครับ
อันนี้ดูเลยสามสิบห้าครับ
อ่าตอนนี้ก็ เออสัญญาณเข้ามานะเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ นี่แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับ อ่าประมาณสามสิบห้านะครับนี่ครับ อ่าของมุกดาหารนะครับ นี่
จากนั้นเราก็
ตำแหน่งอาจารย์ก็ประมาณนี้นะครับ
ไปกับเราก็
เออ
ตาม
เออเมื่อเราอัน ตรวจอันสัญญาณได้นะครับแล้วเราทำการ ล็อกนะครับ ล็อกหน้าจานนะครับ ให้มันแน่นนะครับ อ่าแค่นี้นะครับ ค่อยๆขันไปนะ อ๋อ หาสัญญาณอยู่ถือว่าอันเร็วอยู่ครับง่ายอยู่
อืม
จะต้องอันติดอันติดบ่อยๆเนาะดูติดบ่อยๆหรือว่าทำบ่อยๆนะครับหัวง่ายกับมีง่ายหัวยะกับมียะนะครับพวกดาวเทียมนะครับ
แอปเลย
ตัวนี้ก็เป็นหัวอันนั้นเนาะเขาว่าหัวเป็นระบบ c band นะครับดูได้หนึ่งจุดนะครับตัวนี้
ความแรงก็สี่สิบสอง สี่สิบสอง
โอ้แอลดีน่าเป็นยี่ห้อไปเลยวะ
อันนี้บอก
อีโคแซปเนาะ
อ่า
เออ
โอ้
น่าจะเป็นของอินโฟ
เก่ามากรุ่นนี้แต่ถ้าหัวรุ่นใหม่มันจะเป็นไอหัว ห้าจี นะครับตัวนี้ป้องกันพวกเสาสัญญาณพวกโทรศัพท์ได้
อันนี้ อันนี้หัวรุ่นเก่าเนาะ
อ่ารุ่นเก่า
หัวรุ่นเก่า
ถือว่าแรงแล้ว
แต่ว่า ใช้ได้อยู่
สี่สิบสอง
เพราะว่าสัญญาณ ห้าจี เขายังไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับแถวนี้ถ้าสัญญาณ ห้า ห้าจี อะไรก็มันมันจะภาพจะสะดุดนะครับสัญญาณไม่สัญญาณไม่ดีอืมรถเน้นเลยอืมครับมาเบิ่งสัญญาณนะครับนี่สัญญาณก็มาแล้วนะครับคุณภาพก็สามสิบสี่สิบนะครับเออเมื่ออันเสร็จแล้วก่อนเข้าก็ไปต่อจ้ำที่อันทีวีนะครับแล้วก็เช็คอีกทีนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันข้างล่างนะครับทีวีนะนะครับเดี๋ยวเราไปต่อทีวีเนาะ
อ่า
เฮาอยู่บ่
อ่าเยอะต่ออีกเลย
เออต่อเดี๋ยวต่อใหม่เดี๋ยว
อ๋อ
เออ
เยี่ยม
มีแมนต่อไปด้วยนะเออ
นะ
อ่า
ลงเสียลงหุ้งเพิ่นล่ะ
โอเคครับ อืม
มันมัน
คุณผู้ชมซื้อ
ตอนนี้ก็อัน
บักสามสิบปีได้
มีสัญญาณแล้วนะครับ
เปลี่ยนยกตู้ไป
อ่า
อันโทรทัศน์ตัวนี้
เลยค่ะบางทีถ้าไม่เปลี่ยนให้เขาเขาก็ใส่ขาดขาดอยู่แบบนั้นแหละค่ะ เราเป็นแม่บ้านเราซื้อไปเปลี่ยนทั้งสามสิบ
โอเค
ตัว ไม่ต้องซักบ่อยไม่พอนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องไซส์คือคุณแม่บ้านคุณขาซื้อไปให้
อันจอแบนมันมานั่นได้ปี
อืม
ลูกชายก็ใส่ได้
สองปีนี่นะ
เอลยี่สิบแปด
แล้วมันได้สีเนี่ยคือว่าไอ้
เที่ยวจูมไปหาแต่หมอ
อืม
มาอันนี้ผมโอ้เบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็มีเป็น
ของ ที่ของเฮิร์นมัน ได้ได้วันนี้สัญญาณมาแล้วนะครับ
ภาพงามเนาะ
อืม
ก็เช็คดูนะครับไล่ช่องว่าช่องหลักๆนะครับ สามห้าเจ็ดเนาะประมาณนี้ อ่าสองช่องสามนะครับก็มีสัญญาณอยู่ครับ กด info ดูนะครับความแรง
คุณต้นกำลังจะทำงานที่สำคัญมากค่ะ
หกสิบหกสิบห้า
เล่า
โอเคนะครับสัญญาณโอเค
จะช่วยให้เราทำงานนั้นได้สำเร็จ
อืม
ลำสมเกตเอ็ดเขานะ
เวิร์กพอยต์ ในการเนาะเบิ่งคือเก่าเนาะมันนี้เนาะ เราเอามาติดแล้วมันมีสัญญาณ
เป็นยังไงนะเพราะเราจะพูดถึงแล้วก็
ในการ เอ็ม บี ที
แล้วไปแกงงานใหญ่แบบที่เนี่ย
งานศพงานบวช
อันก็มากัน
ครับชัดแจ๋วแหวว
มาแต่ถึงเติมซื้อเฮือน
อ่า
ดูดีอีดี
เบิ่งดูนะคือเก่าอยู่บ่นะ
งามเนาะเฮ้ยกับศิลปะ ธรรมชาติสวย
เอองามน่าอยู่
เดี๋ยวหามุมหมองใดกันที่ให้มาต่อ
ครับ หัวเนี้ย
กองก็หัวเนาะ
ครับกล้องกล้องกับหัว
กองเท่าใดก็
กล้องบอส อันถ้าผมคิดกับอันกับหัวกับเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อราคาพิเศษประมาณ มีเกินพันเนาะเนี่ยประมาณพันพันนิดๆนี่นะครับ ครับ
เสร็จทุกอย่าง
เพราะว่า
ตายงั้นก็เรียบร้อยนะ
มันติดกันนะเลยอยากเอาไปจับมุมข้างนอกมุมนึงมันสิได้โยกใหญ่อยู่มันสิติดเลยก็ได้
อ่า
รับประกันให้เดือนนึงด้วยครับเดือนสัญญา
รับประกันให้
โอ้นี่ถือว่ามี
ถ้าว่ามัน ถ้าว่ามันมันไล่มันอย่างกับ อันไปเอิ้นเอาหรือว่าโทรหาก็ได้ครับ
เอาเบอร์ไว้
เออเดี๋ยวผมเอาเบอร์ให้
ไปเอิญบัว
อ่า
เที่ยวนำอยากเบิ่งหวย
เมื่อวานนี้ไปเฮ็ดเฮ็ดเวียกบ่ว่างนะ
อืม
รับประกันให้อยู่แล้วเดือนหนึ่งเดือน
ก็เบิ่งเลยติดหลายอยู่เพิ่งเกิดก็อยากติดอยู่
อ่า
ผมอยากให้พี่ตุ้มเนี่ยช่วยเล่าประสบการณ์
ไม่ทีวีหลายหลายเครื่องเนาะ
ตุ้มมีอาการยังไงครับถึงได้ทำ
พอติดอยู่ดอก
อ๋อก็กลับมาบ้านก็
โอเคไปกัน
ปากบ่สะอาดนะคะกินปากกับบ่มีนะคะแม่นี่ใส่จังว่าอยากบอกพี่บอกน้องยาสีฟันดีๆอย่าใส่หลายนะคะใส่นิดเดียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แน่แล้วนะคะ ปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่นนะคะ อย่าลืมกันแล้วกันยาสีฟันเกตเพชรนะคะ มั่นใจ
อ่าไปกันนะ
เออยายละมักมาล่ำ
อืมหมอลำ
รับประกัน
โอเคครับ
ความพอใจ
นะคลิปนี้ก็
ใจยิ่งดีขึ้นเงิน
จบเพียงแค่นี้นะครับ
ประทับใจนะคะ
ขอบคุณครับ
กีฬานะคะและ